Good morning, students. สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้พบกับภาษาอังกฤษออนไลน์ครูดิวนะคะ อีกวันหนึ่งเนาะ วันนี้เราก็จะขึ้น Unit 3 แล้วนะคะ International Food นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยดิวขอให้กำลังใจทุกคนก่อนเนาะว่า การเรียนออนไลน์ของเราเนี่ย เราจะต้องมีความพยายามอย่างมากนะคะ ที่จะทำความเข้าใจเนื้อหานะคะ แล้วก็ต้องมีความขยันนะคะ อดทนที่จะบังคับตัวเองมานั่งเรียนออนไลน์ในแต่ละวัน แล้วก็จะต้องมีความ เก่งขึ้นในตัวเองด้วยนะคะ ในการเรียนรู้เทคโนโลยีนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอชื่นชมเด็กๆที่ใส่ใจเรียนตั้งแต่วันแรกแล้ววันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ของเราแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความร่วมมือนะคะ ในการส่งงานในการเข้ามาเรียนนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนไม่บกพร่องในหน้าที่เลยนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจเด็กๆด้วยว่า ต้องมีสักวันหนึ่งที่เรากลับมาเจอกันในห้องเรียนเนาะให้กำลังใจทั้งนักเรียนแล้วก็ตัวครูเองนะคะในการทำคลิปในการสอนนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วครูก็อยากสอนในห้องเรียนแหละเพราะเราได้สบตากันนะคะ ได้ดูกันต่อหน้า ได้คุยได้ทำความเข้าใจกันต่อหน้า ซึ่งมันดีกว่าแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ มันยังไม่มีอะไรดีขึ้น เราก็ต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนรอบๆข้าง นะคะ ก็มาให้กำลังใจก่อนเนาะก่อนเรียน โอเค สู้ๆนะคะ ไปด้วยกัน วันนี้นะคะเข้าสู่บทเรียนเลยก็ international food นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาหารของต่างประเทศ international เนี่ยมันแปลว่า inter เนี่ยมันแปลว่าทั่วโลกอ่ะ มันแปลว่าทั่วโลก international คือแบบ around the world เลยนะคะ international คือเท่ากับ around the world เป็นอาหารรอบๆโลกเลยนะคะ ที่มันเป็นอาหารแบบที่มีชื่อเสียงในแต่ละประเทศเขาก็จะมาเล่าว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีอาหารอะไร เดี๋ยวเราจะเปิดโลกกว้างวันนี้เราจะเปิดโลกกว้างเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารแต่ละประเทศว่าคนแต่ละประเทศเนี่ยเขาชอบทานอะไรกันนะคะโอเค next page. โอเค listen and look นะคะ activity 1 listen and look ให้เราฟังแล้วก็ดูจากภาพก่อนนะคะ เรามาดูคร่าวๆก่อนนะคะ ซึ่งในภาพเนี่ยก็จะมีภาพอาหารแล้วก็มีธงประเทศถูกต้องไหม มีอาหารและมีธงประเทศอย่างภาพที่หนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า is it sushi from Japan? Okay, so easy. But number two, what's that? คือภาพที่สองเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ เด็กๆดูภาพนะคะ เราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันคืออะไร เพราะว่าเรายังไม่รู้จักมันใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอ๊ะมาจากประเทศอะไรธงชาตินี้ถ้าคนรู้ก็จะตอบได้เลยใช่ไหมคะว่ามาจากประเทศอะไร แต่ถ้าคนไม่รู้ล่ะทำยังไงดีนะคะ วันนี้เราก็เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บนึงนะคะ เราก็จะต้องมาเรียนรู้กันนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ทั้งธงประเทศนะคะ ที่เราจะต้องรู้แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์อาหารด้วยเนาะ โอเคนะคะ ready to listen ฟังบทสนทนาที่เด็กๆเขาคุยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะstop เป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็มาแปลด้วยกันเนาะโอเค ready to listen, go.
Pupil's Book, Unit 3, page 38.
เราจะฟังแล้วเราจะดูสคริปต์ไปด้วยนะคะ
1. Listen and look.
Look! It's International Food Day today. Look at all this different food we can try.
อือหือวันนี้นะคะก็เป็นคลาสเรียนของเด็กๆเขานะคะ เป็นการเรียนเกี่ยวกับ international food นั่นเองนะคะ ก็เป็นวัน international food คือแต่ละประเทศเนี่ยเอาอาหารมาวางแล้วก็present ของประเทศตัวเองนะคะ ซึ่งอเล็กบอกว่า look at all different food we can try คือมันอาหารแต่ละประเทศเนี่ยมันช่างต่างกันเหลือเกินนะคะฉะนั้นเราลองมาดูไหมว่าแต่ละประเทศมีอะไรบ้างนะคะ เราลองไปชิมกันไหมนะคะ Emma say
Great. I'd like to try sushi. I like fish and rice. I think sushi's from Japan.
อือหือเอมม่าบอก great งั้นเราไปลองชิมกันดีกว่าดีมากเลย I would like to try sushi ฉันอยากจะชิมซูชิมากเลย I like fish and rice นะคะ ซึ่งซูชิส่วนใหญ่จะทำจากปลาแซลมอนเนาะแซลมอน and rice นะคะ แล้วก็ข้าวนี่ I think sushi from Japan เขาคิดว่าซูชิมาจาก Japan นั่นเอง โอเค continue.
Yes, it is. And there's paella too. That's from Spain. This one's got rice, chicken, and vegetables. It's delicious.
โอเค Alex say yes it is อ๋อ ใช่แล้วซูชิมาจาก Japan นั่นแหละ And there's paella นะคะ paella และ paella ก็คือมาจากประเทศสเปนนะคะ อาหาร paella นั่นเองนะคะ ภาพที่ 2 นี่คือ paella นะคะ มาจากประเทศสเปนนั่นเองนะคะ That one's got rice มันประกอบด้วยมีอะไรบ้าง ข้าวนะคะ chicken ไก่นะคะ and vegetable แล้วก็ผักนั่นเองนะคะ มีข้าว มีไก่ แล้วก็มีผักนั่นเองนะคะ It's delicious คืออร่อยมากนั่นเองนะคะ Pedro say
What about some noodles from Thailand? They look nice.
อือหือ Pedro say what's about some noodle from Thailand? Noodle มาจากประเทศไทยหรือเปล่านะ Look they look nice นะคะ noodle วันนี้นั่นเองนะคะประธงชาติไทยเนาะ มาจากไทยแลนด์ใช่หรือไม่นะคะอ่ะเขาก็พูดนะคะ ก็มา ฟัง
Or a curry from India. Do you want to try some curry? It's nice and spicy.
อือหือคาร่าบอกว่า โอ้น่าเป็นไทยแลนด์นั่นแหละนะคะ Or curry from India แล้วก็แกงนะคะ แกงเป็นแกงที่กินแกงเผ็ดๆ แกงกะทิอย่างนี้นะคะ น่าจะมาจากอินเดียนะ มาจากอินเดียนะ Do you want to try some curry? อยากชิมกะหรี่แกงไหมชอบอยากกินแกงไหม It's nice and spicy มันอร่อยเราแต่ว่ามันเผ็ดนะ เออ มันดูเผ็ดเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ
I like curry, but I like stew more.
อือหือ
This stew's from Russia.
อืม
I want to try Russian stew.
อือหือ Pedro say I like curry นะฉันชอบแกงนะ but I like stew more ฉันชอบ stew มากกว่า This stew from Russia นะ stew คืออันนี้นั่นเองนะคะ เป็นเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ stew นะคะ from Russia I want to try Russia stew เขาอยากจะกินเนื้อตุ๋นของรัสเซียมากเลยเนาะโอเค Cara say
I often have stew.
อือหือ
I want to try something different. These tacos look nice.
อือหือ
Are tacos from Mexico?
อือหือ Carla say I often have stew ฉันกิน stew บ่อยอยู่นะ I want to try something different ฉันอยากกินอะไรที่มันต่างไปจากสตูที่ฉันเคยกินนะ This taco look nice taco มันก็น่าสนใจนะ Are taco for Mexico taco มาจากเม็กซิโกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดู taco นิดนึงเนาะ taco taco yeah taco this taco นะคะ taco คือภาพนี้นั่นเองนะคะ number six นะคะ taco นะคะ มาจากเม็กซิโกหรือเปล่าเนาะ อันนี้เขาก็ถามนะคะ ดูจากธงชาติแล้วน่าจะใช่เนาะ
I think so.
I think so.
But lots of people eat them.
Pedro say ฉันก็คิดว่ามาจากเม็กซิโกนะ but lots of eat them แต่มันต้องมีคนหลายคนที่อยากกินมันแน่เลย เพราะมันน่าทานนั่นเองเนาะ Emma say
I'd like to try these dumplings.
อือหือ Emma say I'd like to try this dumpling dumpling ก็คือ น่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าไหม dumpling เนาะดูจากภาพแล้วนะคะ number seven
What are dumplings?
They're a bit like pasta.
อือหือ
These dumplings are from China.
อือหือ
They've got meat inside.
อืมเขาบอกว่ามันคล้ายๆพาสต้า คือแป้งของมันเนี่ยคล้ายๆเส้นพาสต้าเลย แต่ข้างใน dumpling เนี่ยมันจะมี meat inside นะคะ ก็จะมีเนื้อสัตว์อยู่ข้างในนั่นเองบ้านเราจะใช้เนื้อหมูเนาะนะคะกับเกี๊ยวซ่าเนาะ
Look! They've got kebabs from Greece.
Kebab from Greece.
I love kebabs.
อเล็กบอกว่านั่นนี่ดูสิมี kebabs ด้วยนะคะ มาจากกรีซนั่นเองนะคะ I love kebab.
What have they got from the United Kingdom?
อือหือ
Oh, yes, fish and chips.
อือหือ
Yes.
ดูสิ มีของที่มาจาก United Kingdom ด้วยนะคะ ประเทศอังกฤษนั่นเอง Fish and chip ปลา and มันฝรั่งทอดนั่นเองนะคะ
Yes, but I often have fish and chips. I want to try something different.
อือหือ
What about some rice and beans from Peru?
อือหือ
Let's
เขาบอกว่า โอ้ ใช่แหละ มันมาจากUnited Kingdom ใช่ แต่ว่าฉันอยากจะกินอะไรที่มันแตกต่างคาร่าบอกเนาะ What's about some rice and beans? Rice and bean นะคะในpicture 10 นั่นเองนะคะ ภาพที่ 10 นั่นเอง มีข้าวกับถั่วมาวาง <laughs> เป็นอาหารมาจากเปรูนั่นเองนะคะ อยากชิมเหมือนกันว่ามันจะข้าวจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า รสชาติจะเหมือนกันหรือไม่นะคะ โอเค Alex
Get lots of things and share them.
Good idea.
อือฮึ โอเค อเล็กก็เสนอว่า ถ้าพวกเราอยากจะกินทุกอย่างเนี้ย เราไปเอามาคนละนิดคนละหน่อยแล้วเรามาแชร์กันดีไหมนะทุกคนก็ say or good idea เยี่ยมมากเลยนะคะ ก็นี่ก็ได้รู้จักพื้นฐานคำศัพท์ของอาหารไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันดีกว่าเนาะ What's that? Sushi, right? Sushi is our letter sushi I. Okay, you write I on the picture, sushi. Number two, what's that? What's that? Paella. Okay, paella F. You write F on the picture. Number three, noodles. Okay, noodle E. You write E on the picture. Number four, what's that? Curry. Okay, curry from India. A, curry. Next to number five, stew, right? Stew นั่นเองนะคะ You write H on the picture. Six, what's that? Taco อันนี้คืออาหารยอดนิยม taco นะคะ ก็มันน่าทานมากเลยนะคะผู้หิวละ Taco is like J on the picture, six. And next to seven, what's that? Drumming. Okay, drumming, you write B on the pictures. Number eight, what's that? Kebab. Okay, kebab. Okay, D, you write D on the picture, kebab นะคะ Okay, number nine, fish and chip, and the last one, rice and bean. Okay, I F E A H J B D C G. โอเค ทันแล้วนะคะ ถ้าทำไม่ทัน stop วิดีโอครูดิวไว้ก่อนนะ แล้วก็มาเขียนให้ทันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรามา match ภาพกันดีกว่าเพิ่มความเข้าใจเนาะ โอเค อันนี้ listen together, review again.
Sushi.
Sushi. Repeat after me. พูดตามคุณครูนะคะ
Sushi.
Sushi from Japan. Okay. Number two.
Paella.
Okay, paella.
Paella.
Paella from Spain. Okay, repeat after me. Paella. Paella. Okay. Number three.
Noodles.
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 Noodle from Thailand. Okay. Number four.
Curry.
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 Curry from India. Good. Number five.
Stew.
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 Stew ทำปากจู่ๆนะคะ Stew. Stew. Okay. From Russia. Good.
Tacos.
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 Tacos from Mexico. Okay.
Dumplings.
Dumpling.
Dumplings.
Dumpling from China. Good.
Kebabs.
Kebab.
Kebabs.
Kebabs from Greece. Okay.
Fish and chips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  from United Kingdom. Okay, and the last one.
Rice and beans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  from Peru นะคะ โอเค Very good, everyone's great นะคะ ทุกคนเยี่ยมยอดมากที่จำคำศัพท์ได้เนาะโอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการจำคำศัพท์ของเราด้วยการไปทำ activity กันดีกว่านะคะ Go to activity page 30 หน้า 30 เลยเนาะโอเคนะคะ International food นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ พร้อมทิกลงไปด้วยนะคะ ให้ทุกทิกลงไปเลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรนั่นเองนะ เดี๋ยวครูขอทำแบบนี้เลยนะคะ ให้เราเห็นชัดๆเลยนะคะ อย่างภาพที่หนึ่งเนี่ย เราดูซิ I like ชอบกินอะไร มีคำใบ้ตึ๊ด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 คำใบ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ มาดูกันเขามีคำใบ้อะไรบ้าง ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่างเช่นอันที่หนึ่ง I like stew นะคะ ชอบกิน stew ก็ติ๊ก stew เลย ซึ่ง stew มีอะไรส่วนผสมบ้างหนึ่งคือเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นผักนั่นเองจำได้ไหม stew มีอะไรเป็นส่วนผสมบ้าง I don't like น่าจะเป็นซูชิเนาะซูชิซูชิมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้าง Yes, rice. Oh, sorry ครูติ๊กผิดนะคะ rice คือข้าวนั่นเองนะคะ โอเค rice and fish นะคะ rice and fish. โอเค you tick rice and fish like this. โอเค ประมาณนี้นะคะที่เราจะต้องทำโอเค number three and four, you can do it. Do you do by yourself นะคะทำด้วยตนเองนั่นเองนะคะลิ้นเริ่มพันกันแล้ว โอเค activity two, read and write the word นะคะ ก็คืออ่านแล้วก็เขียนคำศัพท์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาให้เติมชื่ออาหารและตรงนี้คือชื่ออาหารให้เราไปเอาชื่ออาหารมาเติมนั่นเองนะคะ อย่างเช่น number one, this is from China บอกชื่อประเทศมาแล้วแทบจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ They made of the flour, meat and vegetable ทำด้วยแป้ง เนื้อสัตว์ แล้วก็ vegetable คือ drumming นั่นเอง โอเค number two, the food from India. อินเดียตอบได้แล้วค่ะ มันคืออะไร Sometimes it's yellow, made of meat and vegetable. It's a curry, right? อ๋อเติม curry ได้เลยนี่นะคะ ก็ลองทำ three four five นั่นเองนะคะ โอเค activity three, which food is your country famous? Your country ก็คือประเทศของเรานั่นเอง ประเทศของเราอะไรที่มีชื่อเสียงบ้าง Name two มีอะไรมีชื่อเสียงนะคะ ขอสองอย่างนะคะ My country is famous for, yeah อะไรที่เป็นชื่อเสียงนะคะ ที่เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงขอสองอันหนึ่งกับสองนะคะ เติมลงมาเลยนะคะ เติมลงมาเลย อะไรที่ส่วนใหญ่ต้มยำกุ้งผัดไทยส้มตำ papaya salad แล้วแต่เลยนะคะ เขียนลงมาได้เลยนะคะ ขอสองอย่างที่มีชื่อเสียงที่คนต่างชาติมาประเทศไทยแล้วอยากกินเยอะมากลูก คนต่างชาติมาประเทศไทยคืออยากกินอาหารไทยเยอะมากเพราะว่าอาหารไทยอ่ะคือ The best of the world นะคะ คืออาหารไทยอร่อยสุดแล้วนะคะ ฉะนั้นเราทำหน้านี้เสร็จแล้วเนาะ ถ่ายรูปลงอัลบั้มชื่อตนเองเหมือนเดิมกติกาเดียวเหมือนเดิมนะคะ Take a photo this page and put in your album, okay? แล้วครูจะเช็คนะคะ เช็คการส่งงานนะคะ เป็นการเช็คชื่อเข้าเรียนไปในตัวเลยเนาะ ใครที่ยังทำไม่ทันพยายามนะคะ ลูกพยายาม สักวันหนึ่งเราจะทำทันเพื่อน ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ หน้าที่ของเราตอนนี้คือการเรียนออนไลน์นะคะ การเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเราค่อยไป relax ทำอย่างอื่น ไปทบทวนบทเรียนอย่างอื่นได้ แต่หน้าที่หลักคือการเรียนออนไลน์และการส่งงานเนาะทำความเข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าหน้าที่หลักเรายังไม่เสร็จห้ามไปทำอย่างอื่นเด็ดขาดเนาะ โอเคนะคะ วันนี้คุณครูดิวก็ขอจบเท่านี้ See you next time. Goodbye นะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ.